โทนี่
อยากเล่นอยากเล่น
อยากเล่นด้วย
อยากเล่นเห็นไหมคะเขาจะไม่กางเล็บถ้าเป็นที่แบบเขาแปลกๆค่ะเขาจะกางเล็บใส่
ใช่
แต่เนี้ยเขาจะไม่กางเล็บ
แน่แน่แน่ข่าวแน่ข่าว
แน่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  แน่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 
แน่แน่แน่
ตีตีค่ะต้องตี
แน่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 
คือจริงๆแล้วอ่ะสัตว์พวกเนี้ยค่ะทางฟาร์มหรือว่าทางสวนสัตว์อ่ะเขาก็ต้องกลัว ถ้าเกิดว่าไปเล่นแล้วมันเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาต้องรับผิดชอบ
เขาก็ ค่ะใช่
กับเกิด
เนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็เล่นกันค่ะ
เกิดลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมีอันตรายอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลเสียกลับมาที่เรา
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะเขาก็จะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ถามว่าดุร้ายไหมเขาก็ไม่ได้ดุร้ายนะคะทุกชนิดนะคะจริงๆที่ว่าสัตว์ทุกชนิดอ่ะมัน
อืม
ครับ
อยู่ที่การดูแล
รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง ป๋องพรานนกอาดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดี
จวบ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 กันเลย
นี่
สวัสดีครับผมป๋องพรานนกครับผม
สวัสดีครับดำตีสิบครับ
สวัสดีค่ะพี่วันค่ะ
วันนี้เรา
กับน้องสมาย
อยู่กับพี่วัน
ครับกับน้องสมาย
ค่ะ
กำลังสมายเลย
ค่ะ
กำลังสมายกำลังยิ้ม
<laughs> อันนี้หลับสบายแล้ว
กำลังหลับสบายเลย
ตอนแรกเราก็นึกว่าหลาน
วัน ครับ
พี่วันไม่ใช่
ครับ
<laughs> อันนี้
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวเลย
ลูกสาวค่ะ
พี่วันบอกเดี๋ยวให้นมลูกหน่อย
ค่ะ
เออ
ไอ้เราเฮ้ยพี่วันแอบไปมีลูกเลยเมื่อไหร่วะ
นั่นแหละไม่รู้เลยปิดข่าว
ไม่บอกค่ะกลัว
ข่าว
FC รู้
คราวแล้วเราบอกกันแล้วว่าเราจะเริ่มเข้าป่าลึกเข้าไป
อ่าครับพี่จากปลาช่อนอเมซอนในน้ำ
นะ วันนี้ ครับผมครับ
ที่เป็นที่มาของฟาร์มศิริวรรณ
ครับ
ที่มีชื่อเสียงอยู่ ทั่วประเทศไทยแล้วก็แถบอาเซียนทั่วโลกด้วยก็ได้
เขาไม่ได้คุยกับตัวเองเลย
อ่าแต่วันเนี้ย
นะ ครับ
พี่วันเขามีมากกว่านั้นละ
ครับ
ไม่ได้มีแค่ปลาอย่างเดียวละ
ครับ วันนี้เรามีกับน้องแมวด้วย
ไม่ใช่
อ่ะเหรอ
อันนี้น้องสิงห์
โอ้ วันนี้เรานั่งกันอยู่ในกรงสิงโตโอ้โหพระเจ้า
ใช่ อันนี้คือน้องสมายนะครับพี่
ครับผมครับ
ค่ะน้องสมายค่ะน้องสมาย
อ่า
น้องอะสบายแต่ข้างหลังอะดูท่าจะสบายเลย
<laughs>
งาบเราสบาย
มาเฝ้าเลย
นะ
เฝ้าน้องเฝ้า
อ่า
ตอนนี้ผมอยู่กับน้องสมายนี่น้องสิงโตขาว
น้องค่ะ
ครับ
อายุ2 เดือนใช่ไหมพี่
2 เดือนค่ะ
2 เดือนนะครับกับน้องโทนี่
โทนี่
ค่ะโทนี่ค่ะ
ข้างหลัง
7-8 เดือนแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ 8 เดือน
นี่กี่เดือนครับพี่
8
ค่ะ
8
เดือน
8 เดือนค่ะ
เดือนนะครับโอ้โหดูตัวเลยครับ ต่างกันมากเลย
โตเต็ม โตเต็มวัย
นะ
ตัวผู้ค่ะเขาเป็นตัวผู้ค่ะ
โอ้โหนี่ตัวผู้ต้องอันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียค่ะน้องเป็นตัวเมีย
อันนี้พี่เขาเหมือนกับมั่นหมายไว้เลย
ค่ะ
นะครับ
น้องน่ารักมากเลยนะครับนี่
ค่ะ
แล้วเป็นมายังไงพี่ทำไมจากปลาแล้วคราวนี้มาเริ่มสิงโตแล้วคราวนี้มัน
ครับ มัน
เริ่มกันยังไงเนี่ยพี่
ใช่รักอะพี่ก็รักไปหมดอะค่ะ
รักสัตว์ไปหมดเลยนะ
<chuckles> คนรักสัตว์
ใช่ใช่
เราจะเห็นเนาะมีทั้งสัตว์แปลกอะไรนะมีชื่ออะไรมาร่า
อืม ครับ โคโคโยตี้
คาคาปิบาร่า
ไม่ใช่ คาปิบาร่า
ครับ
มาล่า
ครับ
โอ้โห
แล้วก็โคอาติ
อ
โคอาติ
และคูน
ื ม
มีอ้นเผือกก็
ค่ะใช่
หนูยักษ์
ใช่
มีชูก้า
ค่ะมี
มีฟาร์มม้า
ครับ
ค่ะ
คือตอนแรกเราเข้าใจว่าพี่วานเนี่ยทีปลาอย่างเดียว
เลี้ยงแต่ปลาอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่นะครับวันนี้เราต้องมา
อ๋อครับ
รู้จักสายพันธุ์อื่นที่เป็นสายพันธุ์ที่มีเสน่ห์ที่พี่วานหลงรัก
ครับ
ค่ะ
ก็ถึงบอกไงเดี๋ยวต่อไปพี่วันจะเปลี่ยนเป็นซูแล้ว
นะครับ
ค่ะ
เป็นสูแน่นอนแล้วผมดูแล้ว
อืม
นี่
นะ
ในอนาคตอาจจะมีให้คนมาเยี่ยมหลานๆของเจ้าโทนี่แล้วก็สมายด้วย
เจ้าโทนี่ อื
ค่ะใช่
นี่
มนะ
ก็มีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราเริ่มศึกษาแล้วก็
ครับ
ครับ
คือรักค่ะน้องเขาน่ารักอะค่ะเขาไม่ได้
ดูดิ
อืม
ดุร้ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสีเขาสวย
ครับ
เนาะ
สีเขาสวยค่ะ
สีเขาแปลกเนาะ
ก็
ค่ะใช
มันเหมือน
คือเหมือนกับ่จุดเริ่มต้นอะนะใครที่แบบว่ารักสัตว์อยากจะสนใจที่จะเพาะเลี้ยงอะไรก็ต้องเริ่มจากการศึกษาก่อนใช่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหมครับ
ใช
ตอนนี้เราก็กำลังศึกษาพฤติกรรมใช่ไหมพี่
่ ค่ะใช่
นี่ว่าน้องอยู่ยังไงกินยังไงจะหม่ำเราหรือเปล่า
เหมือน อืม <laughs>
พี่ก็ไม่รู้ว่ากว่าน้องเขาจะโตพี่จะเหลือสักกี่ส่วน
<laughs> จะหายไปกี่ส่วนนะตอนนี้
ค่ะ ค่ะแต่เราเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กอะค่ะเขาก็นิสัยโอเคค่ะเขาไม่มีอะไร
<laughs> ครับ มันมีอุปนิสัยยังไงบ้างครับพี่
นี่ไงเลียเลยนะเขาเชื่องนะ
ก็เหมือนแมวเหมือนอะไร
เหมือนเลี้ยงแมวอ๋
เหมือนสัตว์เลี้ยง
พวกเนี้ยค่ะ
อ
ทั่วไปเลย
ใช่ๆ
อืมจับมือกันหน่อย
คือเราอย่าพยายามไปขัดใจเขาอะไรกับเขาอย่างเงี้ยค่ะเวลาเล่นกับเขาอย่าไปเล่นกับเขาแรงๆ
อ๋อ ครับอื
อ๋อ
ค่ะใช่
เขาก็จะไม่มีอาการก้าวร้าว
ม
ค่ะใช่ๆ
ครับ
อ่าฮะ
อืมนี่
คือสัตว์เนี่ยพอเรารู้ใจเขาตั้งแต่เล็กแล้วเราโตไปเขาก็จะซึมซับพฤติกรรมดี
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกับพี่ชายเขาเนี่ยค่ะอย่างโทนี่เนี่ยค่ะ
ครับ อ
ๆครับ
ก็เล่นมาตั้งแต่เล็กเหมือนกันถามว่าเขาดุไหมเขาก็ไม่ได้ดุเพียงแต่ว่า
ืม
เวลาเขาเล่นกับเราอะค่ะเขาจะไม่รู้ว่าน้ำหนักที่เขาเล่น
อาจจะเล่นแรงไปหน่อยใช่ไหมครับ
กำลัง
กับเราค่ะ
อืม
ของเขาอืม
ใช่ ใช่
อืม
เหมือนกันเนี่ยค่ะเหมือนกับสมายก็เหมือนกัน
อันนี้คอกเดียวกันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะคนละคอกค่ะค่ะใช่
คนละ คอกใช่ไหมครับ
ครับ
คนละฟาร์ม
อืมแต่ดูเขา
อันนี้เขาตั้งใจมาเป็นคู่หมั้นคู่หมายกันใน
ดูสิ
ค่ะ
อนาคต
ดูสิ
ใช
หรือเปล่า
ดูเขาก็ไม่งับผมนะแต่ว่าเขาแทะเฉยๆเอาเ
่ เล่นเล่น
ไม่
ฮ้ยเอาออกมา
เล่น
ไม่งับพี่ผมว่าขากลับพี่อาจจะเหลือ9 นิ้ว
ไม่หรอกค่ะเขาเล่นค่ะเขาเด็กค่ะเขา
โอ้โหไม่ใช่
อุ๊ย
เด็ก
ผมเอานิ้วแหย่ปากสิงโตเหรอเนี่ย
<laughs> เป็นไง
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิตโอ้โห
โอ้อาจจะหาโอกาสนี้ไม่ได้นะ
ครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อา
มันต้องดูมีความน่ารัก
นี่ดู นะดูความน่ารักของเขานะครับก็อยากจะบอกว่า สัตว์ป่าที่เราดูน่ากลัวเนี่ยครับจริงๆแล้วบางทีเนี่ยเขาน่ารักกว่าคน
ค่ะ
บางคนอีก
ใช่แล้วเขาจริงๆแล้วอะเ
<chuckles> น่ารักกว่าหลายสายพันธุ์
อืม
ขาฟังเรานะคะเขาฟังเราแล้วเขารู้ว่าที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเวลาเราพูดเขาเราอย่าไปดุอย่าไปอะไรกับเขาอะค่ะเขาก็จะฟังเรา
อื ม ครับ
เล่นกับเรา
ครับ
ครับ
คือก็สื่อสารกันได้
ค่ะใช่
ครับ
คือถ้าเป็นแบบสัตว์นำเข้าอาจจะใช้สื่อสารภาษาอังกฤษแต่
เห็น ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าอันเนี้ยโตจากในไทยเนี่ยอีกหน่อยก็พูดภาษาไทยรู้เรื่องแล้ว
ครับแล้วพูดภาษาไทยได้รู้เรื่องอ
ค่ะใช่ก็แล้ว
รู้เรื่อง
า
แต่สั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่สั่ง
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แต่ก็มีแตงโมอยู่กับเขาลูกหนึ่งอะค่ะเนี่ย
อืม <laughs> ผมบอกเห็นบอกพี่วันขุนน่าดูเลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นะตอนนี้กินอยู่ยังไงครับน้อง
ก็ น้องสมายตอนนี้กินนมแล้วก็กินอกไก่กับหมูบดอะค่ะต้ม
อืม ครับผม
อืม
ให้สุกแล้วก็เอาไปปั่นค่ะแล้วก็ใส่เพราะว่าคือเราพยายามให้เขากินเองอะค่ะเขายังไม่กิน
อืม อืม
แต่ก็จะต้องมีอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องใช้ช้อนป้อน
อ๋อ
ครับ
อ๋อตักป้อนทีละเป็นคำ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
โอ้โฮแต่มือเขานุ่มมากเลยอดัม
ค่ะ
ๆใช่
มังคุดน้อย
จับมือกันหน่อยมังคุดน้อย
ๆนี่คือครั้งแรกที่พี่จับสิงโตขาวเลย
ใช่ใช่
<chuckles>
นี่คือโอ้โหไม่น่าเชื่อนะตอนแรกเราเข้าใจว่าจะมาเยี่ยมฟาร์มปลาอย่างเดียว
โอ้โฮไม่น่าเชื่อเลย นั่นนั่น นั่นมันแทะนิ้วผมแล้วด้วย
<laughs> เป็นไงล่ะครั้งแรกเลย
หิวค่ะหิวค่ะ
หิวเริ่มหิวแล้วอดัม
หิวค่ะหิว
อืมแล้ว
อุ๊ยดูเลยดูเท้าเขาสิ
เขาก็ยังแงบแงบเฉยๆ
ค่ะ
โอ๊
แงบแงบเขาเล่นเขา
เท้าเขา
ย
เล่น
น่ารักค่ะเท้าเขานุ่มค่ะ
เท้าเขาน่ารักจังเลย
เนี่ย
นุ่ม
เอ
คือถ้าสัตว์เขาเลียเราได้เนี่ยแปลว่าเขา
เขาไม่ได้ดุร้ายค่ะ
เขาไว้วางใจเราแล้ว
อืมเขาวางใจเรา
ค่ะถ้าเขา
แล้ว
อ๋อ
งับไปทั้งนิ้วอย่างเงี้ยคือเขาหิว <chuckles> เขาหิวค่ะแม่ห
<laughs>
<laughs>
นูยังวันนี้หนูได้กี่ขวดแล้วลูกยังไม่ได้8เลยค่ะ
โอ้โฮ
อ๋อนี่ก็คือ
กินวันละ 8ขวดเลยพี่
ตกวันหนึ่งก็10กว่าขวดอะค่ะ
อ
ค่ะ
อ๋อื
ม
วันนี้พอดีแม่มีรายการก็เลยยังได้ไม่ครบเดี๋ยวแม่เบิ้ลให้ลูก
อ๋อ
<laughs> อืมเออเขาน่ารักมากเลย
เดี๋ยวต้องให้เวลากับน้องสมายหน่อย
น้องน่ารักมากนี่เขาไม่กางเล็บเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะคือสัตว์เนี่ยนะคะเวลาเราจะเล่นกับเขาอะค่ะเราจะต้องบอกกับเขาว่าอย่ากางเล็บเราตีเขา
ครับ อย่าลูกอย่าอย่าอย่า
อ๋อเราอยู่กับเขา
ต้องตีเขา
ลูกอย่า
ได้
ค่ะต้องตีเขา
อย่า
ให้เขารู้
ว่าอย่ากางค่ะอย่างเจ้าตัวใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าอย่ากางเล็บ
อืม ครับ อ
อา
ถ้าเขากางเล็บเราตีเขา
ืม อ
เขาก็จะ
ค่ะเขา
ืม
ก็จะหุบปาก
เขาจะเชื่ออะไรครั้งต่อไป
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะไม่ทำแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็มีระบบที่ว่าจะต้องถอดเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ทำดีกว่าให้เขาเป็นแบบธรรมชาติ
ครับ อืม เลี้ยงแบบธรรมชาติ
อ๋อเราฝึกเขาดีกว่าฝึกให้เขา
ใช่ใช่
อืม
เข้าใจดีกว่า
ค่ะแล้วก็พอเล็บยาวหน่อยหนึ่งก็ตัดเล็บนิดหนึ่ง
ตัดเล็บ
ครับ
ค่ะ
เอาไม่ให้คม
เราให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเราอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนกับในเมืองที่แบบ
อืม
ผิดธรรมชาติเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วเขาจะอยู่กับเราได้
เห็นได้ข่าวว่าสิงโตเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีเจ้านายคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ลักษณะอย่างนั้นน่ะค่ะ <chuckles>
อ๋อถ้าโตไปเขาจะเป็นลักษณะงั้น
ค่ะแต่ว่าเราก็พยายามให้เด็กในบ้านเนี่ยค่ะคุ้นเคยกับเขาทุกคนค่ะเขาจะได้เข้าเล่นได้
อืม อ๋อเข้าได้ทุกคนใช่
ค่ะ
อืม
ไหมครับ
ใช่
จะช่วยกันได้ช่วยกันดูแลเวลา
อ
ใช่ๆเวลา
ที่พี่วันไม่อยู่
ืม
ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็
เขาจะได้เลี้ยงกันได้ค่ะ
ครับ อย่างบางทีอย่างสวนสัตว์อย่างอะไรเนี่ยเขาจะกันไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยเสือมันก็สิงโตก็อาจจะมีความก้าวร้าวนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่เคยมีใครเข้าไปใกล้ชิดเขา
คือจริงๆแล้วอะสัตว์พวกเนี้ยค่ะทางฟาร์มหรือว่าทางสวนสัตว์อะเขาก็ต้องกลัวถ้าเกิดว่าไปเล่นแล้วมันเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับเขาต้องรับผิดชอบอะเนาะ
มันก็ ค่ะใช่ๆค่ะ
เกิด
อืม
แต่ก็เล็กๆอะค่ะ
เกิดลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมีอันตรายอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีผลเสียกลับมาที่เรา
ใช่ ค่ะเขาก็จะให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ
ครับ
แต่ถามว่าดุร้ายไหมเขาก็ไม่ได้ดุร้ายนะคะทุก
ืม
อืม
ชนิดอะค่ะจริงๆพี่ว่าสัตว์ทุกชนิดอะมันอยู่ที่การดูแล
อืม ครับ ครับ
อาคือต้องใส่ใจหน่อย
ค่ะถ้าเรา ค่ะใช่ถ้าเราดูแลใส่ใจเขาอะเขาไม่ดุร้ายหรอกค่ะ
ครับ อื
อืม
พี่ รับรองเลยว่าเขาไม่ดุร้าย
นี่นั่งดูตลอดเขามีความน่ารักมากเลยนะ
อยู่ที่การใส่ใจ ใช่
ตัวนี้
คืออย่างเงี้ยค่ะเวลาพี่ไปธุระหรือว่าไปกลับมาจากบ้านข้างนอกอะค่ะพี่ก็จะให้เขาทานนม2ขวดแล้วเขาจะอยู่บนตักกับพี่อย่างเงี้ยประมาณ
อืม
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมงเล่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนบอกว่าพอแล้วไปนอน
อืม
ก็จะให้เขาไปนอนเขาก็จะอยู่ของเขาอย่างเงี้ยค่ะในตัก
<laughs> อืม
เขาก็เลยชิน
เขาคุ้นชินกับมนุษย์มาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ขึ้น
ค่ะเขาก็จะ
ๆๆจริงๆ
อืม
อยู่อย่างเงี้ย
เขาก็น่าจะคิดว่าพี่วานเป็นแม่แล้วแหละเพราะว่ามา
ใช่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 
แล้วพี่ก็จะมีผ้าให้เขาผืนหนึ่งบางทีเขาเล่นแรงๆกับเราอย่างเงี้ยเราก็จะให้เขากัดผ้าเล่น
อ
อ๋อ
ถ้าเขากัดเรานั่นๆหน่อยเขาเผลออย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าเอามือเธอเข้าปากไป
ืม เขา เขาอาจจะเริ่มหมั่นเขี้ยวใช่ไหม
<chuckles>
ค่ะใช่คือฟันเขาเริ่มขึ้นน่ะค่ะ
ครับอืม
อาใช่ๆเริ่มแบบหมั่นเขี้ยว
ค่ะ ค่ะพี่ก็จะบอกว่าหนูลองเอามือหนูอะเข้าไปในปากแล้วหนูลองกัดดูว่าโอเคไหม
<chuckles> เหรอ
เออ
ค่ะเนี่ยค่ะเขา
อา
เออเขาจะได้
ก็จะอย่างเงี้ยเขา
นั่
รู้
จะรู้ค่ะ
นๆๆๆ
ว่าน้ำหนักประมาณ
ใช่
เออ
ไหน
ใช
เออ่ เออเขาก็เชื่อฟังเนาะ
ค่ะเข
อืม
อืม
าฟังอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้การนำเข้าสัตว์พวกนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่วัน
ก็คืออย่างพี่เนี่ยก็คือ นำพ่อแม่เข้ามานำพ่อแม่เข้ามาแล้วก็
อืมครับผม
อืม
ลูกเกิดในนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับผม
เราก็ต้องไปดูว่าโอเคว่าสายพันธุ์ที่เราอยากจะได้แล้ว
ไปดู
ครับ
สีสันพ่อแม่เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ พวกนี้ต้องดูประวัติแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ของสัตว์นำเข้าต่างประเทศเนี่ยคือถ้าพูดในแง่กฎหมายไม่ได้ผิด
ครับ
ค่ะพวกนี้มาแบบถูกต้องหมด
อันนี้เป็น
มาถูกต้อง
ครับ
ค่ะถูกต้องหมดค่ะเพราะว่า
มีเหมือนกับเป็นสัตว์ควบคุม
ค่ะใช่เพราะ
แล้วก็มีทะเบียน
ว่ามันไม่ใช่แบบเสือบ้านเราอะไร
อืม
ถ้า
เงี้ย
ครับ
เสือบ้านเราสัตว์ป่าอย่างเงี้ยมันติดเลยติด
ค่ะอันนั้นค่ะใช่อันตรายค่ะ
อืม
เลี้ยงไม่ได้
แต่อย่างงี้ไม่ค่ะอย่างงี้ไม่
อืม
ค่ะ
ซึ่งในบ้านเราก็มีหลายฟาร์มมีหลายคาเฟก็
ใช่
ค่ะค่ะใช่
มี
จะเริ่มเห็น
ค่ะ
เริ่มเห็นกันเยอะขึ้น
เริ่มเห็นกันเยอะขึ้น
คือในเมื่อถ้าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์สักชนิดหนึ่งอะ
ครับ
เราก็เลี้ยงให้มันดีไปเลย
ครับ
ครับ
ในเมื่ออาหารที่เราจะต้องให้กินน่ะก็อาหารมันก็ต้องเสียไปอยู่แล้ว
ใช
ครับผม
่
ถ้าเราได้ของดีอะมันก็อยู่กับเราได้นานแล้ว
ครับ
ใช่
ภายภาคหน้ามันก็อาจจะมีผลผลิตให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เลี้ยงให้ถูกต้องไป
อืม
ค่ะใช่
เลยนะครับ
ในอนาคตเราจะเห็นนะจูงสิงโตวิ่งในซอย
อืม นะเออนะสวนสาธารณะอะไรเงี้ย
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ๆ
ใช่
พาจูงเดิน
ใช่ค่ะ
ผมว่าเพราะว่าเขาน่ารักไงแล้วเขา
เล่น
ค่ะ
แล้วคนเริ่มจะคลายความกังวลมากขึ้นเริ่ม
นี่
ค่ะ
รู้จักมากขึ้นว่าเฮ้ยสิงโตขาวเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ดุร้ายนะเขาก็
ใช่
ค่ะ
เลี้ยงกันทั่วไป
ผมว่ามันน่าไว้วางใจมากกว่าพิตบูลอีกนะ
ใช่ <chuckles> ค่ะใช่
<laughs>
<chuckles> นะครับ
ๆๆๆบางทีเขาจะอันตรายแต่เนี่ยเขาไม่อะคือเขาเหมือนเด็กเหมือน
เออ
อ
ลูกแมวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเล่นของเขาอย่างเงี้ยคือยิ่งถ้าปล่อยให้วิ่งเล่นอยู่ในห้องอย่างเงี้ยค่ะ
ืม ครับ
ครับ
เขาก็จะวิ่งเล่นขึ้นไปอยู่บนเตียงกัดนู่นกัด
ครับ
อ๋อ
นี่มีตุ๊กตาเขาจะมีตุ๊กตามีผ้านอนค่ะของ
เออเหรอ <chuckles> แต่ผม
อืม
เขา
ว่าบางทีคนมันจากความเชื่อนะ
มีหลายอย่าง
จากสิ่งที่เห็นมาว่าสิงโตนี่คือเจ้าป่า
เออน่ากลัว
ค่ะ
น่ากลัวเป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดเลยใช่ไหม
หรือว่า หรือว่ากลุ่มงูกลุ่มอะไรที่เขาคิดกันอะจริงๆ
ครับ
ค่ะ
หลายมีหลายสายพันธุ์ที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราเข้าใจเลย
ใช่ ใช
ครับ
่
เนี่ยดูน้องน่ารักมากเอ
อืม
เออนั่งนิ่งอะเขาก็จะ
อ นั่งนิ่ง
ใช่
นิ่ง เขาจะไม่นั่น
ส่วนพี่ชายก็นอนนิ่งอยู่ข้างหลังสบายๆเออ
อืม พี่ชายนอนนิ่งไม่สนใจเราเลยนะครับแหมเขาไม่สนใจเราเลย
เออเขาไม่ชอบออกกล้องอะ
ไม่เอาออกสื่อ
เออไม่ออกสื่อไม่ออกสื่อ
ไม่ชอบออกสื่อค่ะไม่ชอบออกสื่อ
จริงๆตัวนู้น ก็นิสัยดีสามารถเอามาเล่นได้แต่ว่าเราก็กลัวว่าอาจจะไม่สะดวกในการทำรายการ
นิสัยดีค่ะ ค่ะ
<laughs> อา
กลัวกล้องเกิ้งจะล้ม
นะเขาอาจจะไปแทะหัวดำได้
กลับไปอาจจะเหลือไม่มีหัวมีแต่ตัว
นะ
<laughs> ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะคือถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์สักชนิดหนึ่งอะค่ะเราต้องเลี้ยงให้ได้เชื่อง
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะแล้วเวลาแบบใครไปใครมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะดูแลได้
ก็เหมือนกับเราต้องให้เวลาเขา
ค่ะใช่
แล้วพี่วันที่มาเลี้ยงหลายสายพันธุ์เพิ่มขึ้นในปัจจุบันนะครับ
เลี้ยงดูและใส่ใจ
ค่ะ
คือมีแผนในอนาคตยังไงบ้างครับพี่ อยาก
อืมจริงๆแล้วอะภายในอนาคตอะนะคะ
ครับ
ครับผม
พี่ว่าอาจจะทำเป็นคาเฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
คือ
อายุเราเยอะขึ้นเราก็อยากอยู่
ค่ะ
ดีจังเลย
แบบตรงนี้ตรงนี้
ใช่
พี่ดีจังเลย
เลย
คือแบบเราก็มีสัตว์แปลกๆให้คนมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผม
ค่ะแต่ไม่ได้ทำใหญ่โตนะคะเอา
ครับ
อา
เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คงยังอะค่ะเพราะว่า
อืม
เราเพิ่งจะเริ่มจากตรงเนี้ย
ครับ
ครับ
ขึ้นมาหนึ่ง
ครับ
ให้มันไปสองสามสี่ค่ะ
โอ้ยแต่ผมว่าสมบูรณ์นะที่เธอก็พร้อมทุกอย่าง
ใช่ ม้าก็มีเป็นฟาร์ม
ค่ะ
ใช
เป็นหลายสิบ่ตัวเลย
ต้อง จัดระบบต้องจัดระบบ
ใช่ ตั้งแต่ระบบ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าแค่
ไก่ก็มี
<chuckles> คืออย่างเงี้ยเวลา
แพะมี
ถ้าเข้ามาแล้วมันดูไม่สวยอะค่ะ
ครับ
อ๋อยังไม่ได้จัดวางผังใหม่อ๋อเนี่ยคือเลี้ยงเพราะรักก็เติมไปทีละจุด
ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ แค่แนวคิดเฉยๆค่ะแค่แนวคิด
ครับ ครับ
อีกหน่อยก็มานั่งห้อยขา
นะนั่งดู
อ่า
ชมปลาอาราไพมาแล้วดู <laughs>
ปลา อาให้ปลาแทะคุณเคยเห็นไหมที่มันแทะแทะดูดดูดดูด
สปาอันนั้นอย่างนั้นเขาเรียกสปาแต่อย่างเงี้ยพอห้อยขาเสร็จขึ้นมาแล้วแบบเหลือแต่หัวเข่าอะ
ปลา
เหลือแต่หัวเข่าอะค่ะประมาณนั้นเลยขึ้นมาอ้าวแล้วขาไปไหนล่ะโอ้โห
ประมาณนั้นเลย อาจจะ
นี่ก็มัวกินกันอยู่ข้างล่างกันเลย
<laughs> เออ
<laughs> ก็จะมีหลายบรรยากาศไง
คือแนว
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหม
มีหลายสายพันธุ์แล้วมีเยอะมากไก่งวงแพะปิกมี่ใช่ไหมพี่
ผมว่า ครับ
ค่ะค่ะมีแพะปิกมี่ค่ะ
โอ้เยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ คือนี่คือพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็แบ่งจำหน่ายให้กับเพื่อนๆสมาชิกด้วยที่สนใจ
ค่ะ ค่ะใช่ ใช่
ครับ
ใช่
อืม
ครับ
เลี้ยงด้วยทุกอย่างเลี้ยงด้วยใจรักธุรกิจ
อืม
อืม
มันมาทีหลัง
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าทำแล้วคิดว่าเป็นธุรกิจเลยอ่ะพี่ว่ายากเพราะว่าคุณไม่ได้ศึกษา
อืม ครับ ครับ
พฤติกรรมเขา
ในพฤติกรรมของเขา
อื
อืม
ว่าเขาเป็นยังไงอ่ะ
ม
อ่ะกินนมก่อนลูก
โอ๊ย
จะได้
หิวหิวหิวแล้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 ว
จะได้นิ่ง
หิวค่ะ
หนูหิวแล้วโอ้โฮ
ๆคือกำลังบอกเข้าฟาร์มพี่วันเนี่ยสนใจตัวไหนชอบตัวไหนเนี่ยพี่วันก็ไม่ห่วงเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะเลือกกลับบ้านได้ทุกตัว
ชี้ได้เลย
ชี้ได้ค่ะ
ถ้าใช่นอกจากตัวที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเก็บไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้จำหน่าย
ค่ะ
เตรียมโอนอย่างเดียว
ใช่
<laughs>
ก็ขอให้เตรียมมาแล้วกันโทรศัพท์ขอให้มีสัญญาณดีๆพร้อมโอน
ที่นี่สัญญาณเน็ตเต็มค่ะ
อ๋อเน็ตเต็มพร้อมโอน
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมส่ง
โอ้
พร้อมส่งด้วยโอ้โ
ด้วย ค่ะใช่
พร้อมส่งทันทีเลยเพราะพี่
ฮ
ค่ะใช
วันรู้สึก่ มีทั้งปลา
ครับ
มีอโลน่า
อโรนา
ค่ะ
ปลาช่อนอเมซอนอาราไพมา
อาราไพมา ครับ
มีปลาใหญ่หลายสายพันธุ์ที่แบบว่าถ้าใครต้องการเนี่ยบอกพี่วันได้พี่วัน
ปลาแปลก
ค่ะ
จัดหาให้ได้พอดบอดี้
Short Body ครับ
ค่ะ
มีแพะ
ครับ
ค่ะ
มี ม้า
ม้า
โอ้ก็คือม้าเนี่ยคือแบบไปเลี้ยงแบบว่าเป็นพวกแบบแคม
อา
ปิ้งม้ากระโดดม้าอะไรเงี้ยครับหรือว่าจัดเป็นคาเฟ่มุมสวย
ครับ โอ้โฮแต่ละตัวนี่สวยๆทุกตัวนะแล้วดูก็เชื่องๆด้วย
ๆเห็นบอกว่า บางตัวพ่อพันธุ์หลักล้าน
อื
ค่ะใช่ค่ะ
เออคุณภาพคัดแล้วเป็นลายด่างเลยพี่สวยงามเลย
ม ครับมีขนหยิกก็มี
ผลดี
ลูกม้าค่ะลูกม้า
<chuckles> ลูกม้า
ตาสีฟ้า
ลูกม้าค่ะลูกม้า
<laughs> นึกว่าสายพันธุ์ใหม่
เอาไม่ใช่แหมทำอย่างกับไปดัดผมไม่ใช่ค่ะลูกม้าคือขนลูกม้าเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่
<laughs> ครับ
อ่า
พอเขาได้ช่วง 8 เดือนหรือปีหนึ่งไปแล้วค่ะขนลูกม้าพวกนี้จะหลุดออกหมดเลย
อายุ ครับ อ๋อก็จะเป็นผมเรียบธรรมดาเออ
ค่ะใช่แล้วก็จะเป็นขนมันฟู
แต่เจนหนูหมดไปขวดแล้วลูก
<chuckles>
แล้วก็มีไก่งวงเหรอครับ
เห็นมีไก่งวงด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะพันธุ์
อ๋อ
นะครับ
สายพันธุ์ใจแอน
อ
ครับผม
อันนี้เป็นไก่งวงสายพันธุ์ที่ใหญ่
ืมโอ้โฮนี่มาที่เดียว
คือ มีขายไข่ขายอะไร
ค่ะใช่
ขายเป็นพันธุ์เนื้อก็มีแ
อืม ครับ
ค่ะมีค่ะ
ต่ส่วนใหญ่ของในฟาร์มจะเป็นพันธุ์สวยงาม
ครับ
ค่ะใช่
นะครับ
โอ้โฮนี่ครบ
โอเคโอเครอ
ครบทุกอย่างเลย
ใช่
ทั้งทางบกและทางน้ำ
ในอนาคตก็เตรียมไว้จัดระบบดีที่วันทำแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะมีค่ะ
คาเฟ่สวยสวยงาม
อ
ค่ะมีค่ะ
ื ม
ก็คงต้องรออีกพักใหญ่ๆอะค่ะคงไม่ใช่ตอนนี้
ครับ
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 ค่ะให้เรา รวบรวมหลายๆอย่าง
สรรพสัตว์
ครับสรรพสัตว์
เข้าไว้ ค่ะ
สารพัดสัตว์ก่อนให้อยู่ในนี้
ค่ะ คือเราต้องการสัตว์ที่มันแปลกๆเป็นแล้วแบบ
<laughs> ครับ
อ่า
บางทีแบบ
Exotic นี่
ที่คนไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ให้เข้ามาดูแต่เรา
อื ม
ใช่
ไม่ได้ทำใหญ่โตนะคะเอาแค่แบบให้ดูสวยๆ
ครับ โอ้โฮผมว่าเนี่ย
อ่า
ค่ะ
แค่แบบได้คนได้เข้ามาใกล้ชิดถ่ายรูปนะสัมผัส
ค่ะ
เนี่ยสิ่งเหล่าเนี้ยผมว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้ว
เออ
ครั้งหนึ่งวันนี้ผม
หาโอกาสยากมากที่จะได้
เป็นครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ที่เอานิ้วมา
เข้าปากสิงโต
สิงโต แล้วก็มาเจอโคอาติครั้งแรกเลยที่มาดมมาจับมือใกล้ๆแบบนี้มันเป็นมัน
<laughs> อา อา ครับ เดี๋ยวคุณจะลองเข้าไปอยู่ในกรงข้างหลังไหมไปอยู่กับโทนี่
เออไปลองวิ่งเล่นดู <laughs> วิ่งหนี คือบางทีครั้งแรกชีวิตของเราของคนรักสัตว์อ่ะมันก็มีหลายเหตุการณ์ที่น่าประทับใจและจำไม่ลืมนะ
นะ ครับ ครับ ครับผมครับ
อย่างครั้งนี้ก็คือเราก็น่าจะจำได้เลยอ่ะ
แต่ทำไมคุณเริ่มเขยิบไปเรื่อยๆ
เรา เขาเริ่มเขานมหมดขวดแล้วไง เราเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเขาอยาก
อ๋อ
เลอแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะถ้าเขาเลอแล้วโอเคแล้วค่ะถ้าน้องเลอนี่แสดงว่า
จะทาน
<laughs> น้องเลยแล้วเดี๋ยว
น้องอิ่ม
น้องเอี่ยม
น้องอิ่มแล้วเดี๋ยวน้องก็
ค่ะน้องอิ่ม
เออ
จะนอนแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะเดี๋ยวน้องจะนอนแล้วค่ะ
เออ
ดูทำตาปือ <laughs>
ได้
<laughs>
ทำตาปือแล้วนะลูกนะ
เวลาแล้วลูกได้เวลาแล้วเหรอคะ
เออ เออ
อ๋อ
เฮ้ยผมรู้แล้วขนาดผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมก็เริ่มมีความสุข
ใช่ใช่
นะนี่จริงๆนะแล้วอย่างผมไปฟาร์มไปสวนสัตว์ต่างๆผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้
ค่ะ
นะ
ใช่เราไม่ไว้ใจเนาะอันนี้เราแบบมั่นใจพี่วันไงพี่วันบอกได้จับได้
ไม่เคยรู้ อา อา
ได้ค่ะ
ไปที่อื่นเนี่ย
พี่วันคงไม่หลอกเราไปเป็นอาหารมันหรอก
เออ ไปที่อื่นเราไม่รู้ไงนิ้วเราจะหายไปข้าง
ที่นี่อิ่มค่ะ ค่ะ
<laughs> ได้แงบเข้าไปนะ <chuckles> นะ
<laughs>
ทำไมลูกหิวอะ
นั่นน่ะ
เนี่ยดู
ลูก
ดู
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
นี่เช้าเช้าเหรอลูก
เราก็มีความสุขในการได้มาใกล้ชิดได้สัมผัสกับสัตว์ที่เราไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิด
ใช่ ก็อย่างที่วัน
ค่ะ
นะครับ
บอกไว้เริ่มต้นเพราะความรักก่อนจะอยู่
ครับผม
ค่ะ
ได้นานส่วนธุรกิจจะตามมาเอง
ใช่ ใช่
ครับ
เออ
นะ
ค่ะถ้าไปคิดถ้าธุรกิจตั้งแต่แรกเนี่ยคุณไม่สามารถจะรู้พฤติกรรมของเขาได้
ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะเราไปมุ่งหวังแต่ว่าอยากได้ผลกำไรหรือคืน
อืม
ค่ะ
ทุนไวๆอะไรเงี้ยเพราะ
ใช่
อืม
บางสายพันธุ์ต้องใช้เวลาเขาหลายเป็นปีอะพี่กว่า
ใช่ใช่
อืม
จะได้เม็ดเงินกลับมารายได้กลับมาเนี่ย
ใช่คุณต้องรักและคุณใส่ใจในตรงเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
คุณอย่าเพิ่งไปหวังเรื่องธุรกิจพอหวังธุรกิจปุ๊บเนี่ยมัน พอมันนานเข้าไปแล้วคุณก็เบื่อ
ครับ
ค่ะ
ใช่
โอ้แต่วันนี้ผมประทับใจมากแล้วต้อง
แต่ถ้า ใช่
ขอขอบคุณพี่วันเป็นอย่างยิ่งเลยที่
จ้
ใช่
อันนี้ถือว่าเป็น
าเอานิ้วหายไปหนึ่งนิ้ว
<laughs> อันนี้เป็นความฝันของผมเลยนะที่อยากจะได้จับมือกับสิงโต
ค่ะ อ๋อเอาเลยค่ะอุ้มเลยไหมคะอุ้มไหมอุ้ม
วันนี้จับ ฮะผมขอ
อุ้มไหม
อุ้มได้อุ้มได้ค่ะ
อุ้มน้องขออุ้มน้อง
อ่าอุ้มน้อง
10 บาทค่ะ
10 บาทอ๋อ
รูปได้คำได
<laughs> ทองนะคะทอง10
้
บาท
นี่ตอนนี้ผมอยู่กับน้องสิงโต
น้องสมายโอ้เขาก็จำแม่ได้เนาะ
น้องสบาย นะครับนี่แต่เขาคิดถึงแม่นะ
อ่า
นี่เห็นไหมเขายังไม่คุ้นชินกับผมนะเขาก็
อันนี้ เขาจะรักษาเข่าให้พี่แล้วบอกว่าถ้าเดินไม่ค่อยไหวเขาปวดเข่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขางับให้
<laughs> เดี๋ยวนวดให้
งับให้ไม่ต้องมีเข่า
<laughs> นะครับ
ไปให้พี่อดัมอุ้มหน่อยไป
มามามาหาพี่
ให้พี่อดัมอุ้มหน่อยอ๋อ
มาแล้วไม่ครบไม่ครบไม่ได้ระวังโทรศัพท์หล่นนะคะ
นี่นะครับ ก็ความคุ้นชินของน้องเขายัง
มา
ไม่คุ้นแต่เขาก็ด้วยเนี่ย
มา มองกล้องมาลูก
เราให้เห็นว่าเขาเป็นมิตรกับทุกคนจริงๆนะเขาสามารถที่จะให้ใครก็ได้นะได้ใกล้ชิดกับเขาโดยไม่ได้สร้างอันตรายนะ
ใช่ใช่ นี่ เริ่มงับเข่าอย่างที่บอกแล้วรักษา
เริ่มแล้ว เราเคยไปนั่งในกรงแมวกันแล้วก็แบบ
เริ่มนวด
<chuckles>
ว่าแมวเนี่ยเลือกเขาบอกเลือกเจ้าของ
อ๋อ
นะครับ
โอ้ยอย่ากัด
สิงโตนี่ก็คงจะเหมือนกันนะครับ
อย่ากัดลูกใจเย็น <laughs> เริ่มงับเริ่มงับ
เขาจะไม่ค่อยใครจับหัวเท่าไหร่
อ๋อไม่ชอบครับผมดูกล้องมองกล้องลูกนี่น่ารักมาก
<laughs> วันนี้ กับน้องสมายและพี่วันโอ้โห
ค่ะ
ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจอย่างยิ่งได้มานั่งนะอยู่ในกรงสิงโตนะครับพี่วัน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสคราวหน้า
เฮ้ย
อืมไม่เอาลูก
นะ
นี่ครับ
พี่วันขยายกิจการเมื่อไหร่เราจะแวะเวียน
เอาแม่เอาแม่
หาแม่หาแม่
มา
ได้
นะมาหาพี่วันอีก
ได้
ใช
ได้ได้
นะครับ
่ใช่
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
นะฮะยังมีสัตว์อีกหลายตัวเลยเพราะ
ยินดีค่ะ
ถ้าใครสนใจในสายพันธุ์ Exotic ต่างๆนะครับก็ลองติดต่อพูดคุยกับพี่วันดู
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับนี่เดี๋ยวเราจะใส่เบอร์หน้าที่ติดต่อพี่วันตรงนี้นะ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองติดต่อพูดคุยกันดู
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อน
โดยเฉพาะ ถ้าเรื่องปลาเนี่ยไว้ใจพี่วันเลย
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
ปลาแปลกปลาสวยงามหลากหลายสายพันธุ์
เกรด A แน่นอนที่นี่
ซูเปอร์เอก็มี
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
<chuckles>
แล้วแต่ให้เลือกสรรเลย
มีเยอะ ครับ ส่วนเรื่องสัตว์แปลกๆก็บางสายพันธุ์ที่มีจำนวนพอแบ่งได้ก็ไม่ต้องไปรอนานพี่วันก็แบ่งให้แต่จำนวนบางตัวมีจำนวนน้อย
ครับ อาจจะต้องลงชื่อจอง
จอง
ค่ะจองต้องจองไว้ก่อน
จองกันไปก่อนอย่างไรนะโคโยตี้ฮะ
โคโยตี้
ต้องจองฮะ
ต้องจองสิคุณ
ไม่ใช่โคอาตี้
โคโยตี้จริงๆไม่ต้องจองก็ได้นะมี
อ๋อไม่ต้องจองก็ได้ พร้อมโอน
พร้อมโอน พร้อมโอนเลย
ครับวันนี้ผมป๋องพรานนกครับ
ครับผมมาดาม 40ครับ
ค่ะ ค่ะพี่ศิริวรรณ
ครับ
ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณ
ผม
วันนี้ก็
มากค่ะแล้วก็ยินดีค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่วัน
ครับผมครับวัน
ครับผม
ค่ะ
นี้เกษตรลอยชายกับเรื่องราวดีๆของเกษตรกร
ครับ
นี่ซึ่งเข้าลึก
แถวหน้าของประเทศไทย
ครับ
นะครับ
ลึกเลยทีเดียวเราเข้ามาจริงๆเราก็อยากจะให้คนได้รู้จักตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำท้ายน้ำเลยว่าเรื่องราวของสัตว์ต่างๆเป็นมายังไง
ครับ ใช่ ใช่
ค่ะ
นะครับ วันนี้ได้สัมผัสกับคนที่อยู่ได้ใกล้ชิดกับสัตว์จริง ได้เลี้ยงดูจริง
ครับ
ไม่ใช่ซื้อมาขายไปแล้วไม่สามารถที่จะให้ความรู้อะไรได้มากมายแต่วันนี้พี่วันเริ่มตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเลยทีเดียว
อา โอ้ ครับ ครับผม
นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับนะสิ่งดีๆที่เราตั้งใจมอบให้
ครับผม
นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ เกษตรลอยชายเรื่องราวดีๆอย่างนี้มีให้ชม ต่อๆไปนะครับผมวันนี้พวกเราไปดีกว่า
ตลอดครับผม ครับขอบ
นะครับผมตอนน้องเริ่มง่วงแล้ว
เริ่มจะแทะนิ้วแม่
ง่วงแล้ว
เริ่มแทะนิ้วแม่แล้วครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครั
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสัดีค่
สวัสดีคร บ
บ
ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบายสมายบ๊าย
ย
ย <laughs>
บายลูกสมาย
คนเกษตรลอยชาย พาคุณท้าทายไปลุยชม ป๋องพรานนกอาดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง ป๋องพรานนกอาดัมตีสิบ หยิบสิบหยิบร้อยเรื่องราวเกษตรดีๆพาเรียนรู้วิถีชีวิต เกษตรกรยุคศิวิไล รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง รายการเกษตรลอยชาย สองชายจะพาไปดูให้รู้จริง